สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวยางขนาดสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ของยี่ห้อ อาร์ ซี โฟร์ ดับเบิลยู นะครับ เรียกว่า อาร์ ซี โฟร์ นะครับ เป็นรุ่น Attitude นะครับ หนึ่งจุดเก้า ก็อย่างนี้ก็มีความสูงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า นะครับ กว้าง สี่สิบเอ็ดจุดห้า เอ้ย จุดแปด ครับ สูง หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า กว้างยี่ กว้าง สี่สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ดอกก็จะมีเป็นแบบนี้ครับ ดอกมันจะเป็นดอกลักษณะแบบมีสามลักษณะนะครับ ของดอกก็คือตรงกลางเนี่ยจะเหมือนกันแต่ว่าไขว้กันไปไขว้มาซ้ายขวาเหมือนกัน แล้วก็แล้วก็บนดอกทุกดอกเนี่ยจะมีสลักคล้ายๆเป็นเป็นเป็นตัวเป็นตัวขีดอะขีดลงเป็นเป็นร่องลึกลงไปเพื่อที่จะทำให้มีการยึดเกาะพื้นผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จากการจับเนี่ยจับเนื้อยางเนี่ยก็มีความนิ่มนะครับ หรือว่าฟองน้ำมันก็น่าจะนิ่มด้วยนะ อันนี้เนี่ยเป็นสารประกอบที่ทำยางเนี่ยเป็น X สอง SS นั่นก็คือ Super Soft กับ Super Sticky นะครับ ก็คือนุ่มมากนะครับเนี่ยนุ่มแล้วก็เหนียว ก็เป็น Attitude นะครับ เอ็ม ที หนึ่งจุดเก้า Scale Tyres นะครับ ยางของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ หนึ่งถุงก็จะมีอยู่ สอง ยางนะครับ ราคา หนึ่งสองเก้าศูนย์ นะครับ นี่ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบล้อสูงๆนะครับ แต่ว่าไม่กว้างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นล้อที่สูงแต่ว่าไม่กว้างมากพอดีก็สมส่วนนะครับ แต่ว่าก็ไม่แคบมากนะ ถ้าเกิดว่าแคบกว่านี้มันก็จะดูรีบๆนะก็ตัวด้านข้างตรงแก้มยางนี่ก็จะมีเขียนว่า อาร์ ซี โฟร์ นะครับ แล้วก็ Attitude เอ็ม ที นะครับ ก็สำหรับท่านที่ชอบยางที่สูงเพื่อที่จะทำให้ท้องรถเราสูงกว่าอุปสรรคเนี่ย ก็จัดอันนี้ได้นะครับ ตัวลักษณะของดอกยางแต่ละดอกยางเนี่ย ก็มีร่องนะฮะ ร่องระหว่างดอกยางเนี่ยประมาณสัก สอง มิลได้นะครับ แล้วก็ความสูงของดอกยางเนี่ยก็ประมาณสัก สอง มิลถึง สาม มิลเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะป่ายปีนได้ดีนะครับ เพราะว่าผมจับดูแล้วแบบว่ามันนิ่มนะครับ คือถ้าเกิดว่าไปเทียบกับ รุ่นอื่นเนี่ยก็ถือว่าเนี้ยจับปุ๊บรู้เลยว่ามันนิ่มนะครับ ก็ นะนี้ New เอ็กซ์ เอส แล้วก็ เอส เอส Compound นะครับอยู่ข้างบนนี้นะครับ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ จัดได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามชมนะครับของเรามีสี่ช่องทางในการติดตามเหมือนเดิมนะครับก็คือ เว็บไซต์ Facebook Instagram แล้วก็ YouTube นะครับสี่ช่องทาง ใช้ชื่อเดียวกันหมดคือชื่อ RC Scale Thailand นะครับ ไลน์ นะครับเผื่อ ไลน์ ติดต่อกันนะครับ เอช ดี Alien นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับผมเอนะครับ สวัสดีครับ